สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
อ้าว
วันนี้เลือกเป็นหือกล้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าทำไมเดินแวะร้านต.ตระการล่ะคะ
เห็น มาใหม่เนี่ยค่ะ พอดีร้านอื่นเคยลองแล้วแล้วในเนี้ยเหมือนยังไม่เจอลูกชิ้นนึ่งอ่ะเขามีแต่ว่าเป็น
เป็นทอดเป็นย่างใช่ไหมคะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่ใช่
อันนี้
แล้วก็
เป็นลูกชิ้นนึ่งถูกอกถูกใจนะคะ คุณลูกค้า
ไอ้แบบเนี้ยคือจะบอกว่า ปกติไม่ค่อยมาแต่มาตั้งแต่มาเนี่ยเห็นมีร้านนี้ร้านเดียว
อืม
แล้วเขาว่ารีวิวว่าน้ำจิ้มเด็ดค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวชิมให้ดู
โอ้ยชิมเลยน่ารักมากเลยค่ะ คุณลูกค้า
ช่วยช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อยค่ะ
เขาให้น้ำจิ้มสองแบบด้วย
ใช่ ก็จะเป็น สูตรน้ำจิ้มรสเด็ดจากทางร้านนะคะ แล้วก็จะเป็นบ๊วยเจี่ย
คุณ คุณ เดี๋ยวชิมชิมชิมให้ดู กินต่อเลยนะ เดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มหวาน เรียกอะไรอ่ะ
บ๊วยเจี่ยค่ะบ๊วยเจี่ย เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้ารสชาติโอเคไหม ขอบคุณนะคะ ต.ตระการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ